ยังไงอ้อไปช่วยตัวเองหรือเปล่า
ไปมาแล้วค่ะคุณอาค่ะ
ช่วยตัวเองหรือเปล่า
ไปมาแล้วค่ะได้หยิบได้หยิบน้ำเสิร์ฟเองใช่ใช่หยิบน้ำเสิร์ฟเองนะคะแล้วก็แบบ
อ๋อช่วยตัวเอง ได้อารมณ์ไหม
ก็ดีนะคะ <chuckles> อารมณ์มากเลยค่ะกินตอนมื้อดึกนี่จะทำให้อ้วนเหมือนกันนะพูดถึงแต่อาหารเขาอร่อยจริงค่ะท่านผู้ชมอร่อยมากเลยคุณอา
ได้อารมณ์ไหม <laughs> เออ เหรอ
แล้วก็แบบ ที่หนูเห็นนะเป็ดเขาเป็นกำมังเลยอ่ะเป็นเป็ดมีทุกอย่าง
อืม อืมใช่
everything มากแบบเยอะมากๆเลยค่ะ
ทุกอย่างในตัวเป็ดมีครบหมดทุกอย่าง
ใช่ทั้ง
เว้นอย่างเดียวไม่มี
อะไรคะ
ขี้เป็ด
โอ้ยงั้นทานไม่ได้ค่ะคุณอาค่ะ <chuckles> นะคะถือว่าอร่อยจริงอร่อยจริงๆ
เห็นคนนะเยอะแยะเลย
คนเยอะมากแล้วก็ตอนดึกๆนี่หาที่จอดรถง่ายไม่ยากเลย
มาสบายมาก
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คืออยากจะบอกว่าราคาไม่แพงด้วย
ราคาสบายกระเป๋าด้วยค่ะเวลาไปค่ะ
อ่าสบายกระเป๋าแล้วก็ น้ำท่าที่คุณช่วยตัวเองเนี่ยนะ ไม่น้ำที่คุณช่วยตัวเองเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องเสียตังค์เขาให้กินฟรีอันนี้ก็เป็นการถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยเหลือกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเห็นได้ว่าคนที่ไปกินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคน ทำงานกลางคืน
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ยถ้าได้ชมรายการนี้ แล้วก็ได้รู้ว่าไอ้ตอนกลางคืนหลังเที่ยงคืนก่อนตีหนึ่งไปจนถึงเช้าสว่างเนี่ยมันมีร้านอาหารอร่อยๆหลายร้าน แล้วก็แตกต่างกันไปอย่างครั้งก่อนเมื่อจันทร์ที่แล้ว
ค่ะ
ก็เป็นร้านข้าวต้มก็เรียกว่าข้าวต้มเศรษฐีเอาบรรดาปลาอร่อยทั้ง
ค่ะ
มหาสมุทรเนี่ยมาขาย ชามสี่สาห้าร้อย
ใช
แต่วันนี้คืนนี้
่
คืนวันพุธ
เป็นเกี่ยวกับเป็ด <chuckles>
เป็นกับเป็ดก็แปลกดีนะครับ
เป็ดแต่อร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นขายตอน ตีหนึ่ง
ค่ะแล้วก็ของเยอะมากคุณอาค่ะเป็นกำมังเลยค่ะ
แล้ว ค่ะ แล้วก็ถ้าไปก่อนเที่ยงคืนก็ไม่มีให้ขาย
หมดแล้วนะ
ส่วนการร้านข้าวต้มปลานะคุณไปหลังเที่ยงคืนก็ไม่มีขาย
ค่ะ
มันอะไรมันกันล้อกันอยู่ซึ่งสนุกสนานมาก ท่านผู้ชมจะได้ชมเรื่องราวมินิซีรีส์สามตอนเกี่ยวกับอาหารยามดึกตอนเที่ยงคืน
ค่ะ ใช่ค่ะท่านผู้ชม
เช่นนี้อีกในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ แต่เราจะไม่บอกนะครับว่าศุกร์ที่จะถึงนี้ จะมีอะไรให้ท่านผู้ชมได้แปลก หรือว่าต้องตื่นขึ้นมาในตอนดึกแล้วรีบออกจากบ้านลุกไปกินทันทีเลย
ค่ะ
ศุกร์นี้ครับติดตามต่อติดตามต่อเราจะ
ค่ะ
แนะนำร้านที่เราเรียกว่าอาหารตอน
อาหารอร่อยอร่อย
ยี่สิบห้าน
ตอนกลางคืนค่ะใช
ให้ได้รับป่ระทานกันนะครับ เอาละคุณ อ้อจะมีอะไรพูดไหม
ตอนดึกๆแบบนี้นะคะหลายๆคนพอดูเสร็จแล้วเขาเริ่มหิวไปทานเหมือนแบบเราหลายๆคนแล้วนะเริ่มเยอะแล้วนะคะเวลาก็เริ่มหมดแล้วค่ะ
อือฮึ ครับเอาละคุณอ้อจะมีอะไรพูดไหมไม่เกี่ยวกับเรื่องช่วยตัวเองนะ
ค่ะ <chuckles> อยากบอกท่านผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายการเราได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะเวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะทางSiamSport News TrueVision เก้าสิบห้าค่ะ
ครับสำหรับคืนนี้ขอ กล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นะครับแล้วพบกันในวันศุกร์ที่จะถึงนี้พร้อมกับเมนูอาหารตอน
ค่ะ
ยี่สิบห้า นอที่ ท่านผู้ชมจะต้องแปลกใจ และก็ประหลาดใจรวมทั้ง ชอบอกชอบใจด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ครับราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ